สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอธิบายข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 27 พร้อมกับเทคนิคทางปฏิบัติแบบเข้าใจง่ายกระชับรวดเร็วเป็นยังไงไปติดตามรับชมได้เลยครับ การขอเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบคืออะไร คือการดำเนินการต่างๆในศาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำคำฟ้องคำให้การการยื่นบัญชีพยาน การส่งคำคู่ความต่างๆเนี่ย กฎหมายเขาวางหลักเกณฑ์ไว้ เป็นกติกาที่ทุกฝ่ายจะต้องปฏิบัติตาม เหมือนกับกติกาในการแข่งขันกีฬาต่างๆ เช่น ฟุตบอลก็ห้ามใช้มือ ถ้ามวยก็ห้ามต่อยใต้เข็มขัด ทั้งนี้เนี่ยระหว่างการดำเนินกระบวนพิจารณาขึ้นมา หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือศาลไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบหรือข้อกฎหมายที่วางหลักไว้ กฎหมายเขาก็ให้อำนาจศาลที่จะเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบนั้นได้ หลักการง่ายๆของปวิแพ่งมาตรา 27 คือแบบนี้ ลักษณะของกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบที่จะถูกเพิกถอนได้ตามมาตรา 27 เนี่ยจะต้องประกอบด้วยเป็นกระบวนพิจารณาที่ผิดจากที่กฎหมายกำหนด และจะต้องก่อให้เกิดความเสียหายแก่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หากกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบนั้นน่ะผิดระเบียบจริง แต่มันไม่เกิดความเสียหายแก่ใครอันนี้ก็เพิกถอนไม่ได้นะครับ เมื่อศาลเห็นว่ากระบวนพิจารณาเนี่ยเป็นกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบจริง แล้วก็เกิดความเสียหายแก่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจริงเนี่ยศาลก็มีอำนาจที่จะเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบนั้นบางส่วน หรือจะสั่งให้แก้ไข หรือจะมีคำสั่งเยียวยาอย่างอื่นตามที่ศาลเห็นสมควรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเพิกถอนทั้งหมดอย่างเดียว ทั้งนี้เราจะต้องแยกแยะความแตกต่างให้ดีนะครับ ระหว่างการเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบกับคำสั่งของศาลที่ไม่ถูกใจของเรา การเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบเนี่ยเป็นการที่ศาลหรือคู่ความมีการดำเนินกระบวนการต่างๆ ที่ผิดไปจากที่กฎหมายกำหนด แต่ถ้าเกิดศาลหรือคู่ความเนี่ยเขาดำเนินการต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว เพียงแต่การใช้ดุลยพินิจนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสมกับรูปคดี ก็ไม่ถือว่าเป็นกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบ อาจจะเป็นคำสั่งที่ไม่ถูกใจเรา อันนี้จะต้องแก้ไขด้วยการโต้แย้งคำสั่งนั้นไว้ตามปวิแพ่งมาตรา 26 หรือเป็นการอุทธรณ์ฎีกาคำสั่งนั้นต่อไป ต้องแยกแยะกันให้ดีนะครับ ผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบคือใคร ผู้มีสิทธิ์ที่จะเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบได้มี2คนคือศาลที่นั่งพิจารณาคดีนั้นเอง หรือคู่ความที่ได้รับความเสียหายจากการนั้น การเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบทำได้ในคดีไหนบ้างทำได้ในทุกคดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญาคดีแรงงานคดีผู้บริโภค เอาหลักเรื่องการเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบตามปวิแพ่งมาตรา 27 เนี่ยเอาไปใช้ได้หมด ข้อควรระวังในการยื่นคำร้องขอเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบ มีข้อที่ควรระวังอยู่2ข้อ ก็คือการยื่นเนี่ยต้องยื่นภายใน 8 วันนับจากวันที่ทราบเรื่องกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบนั้น หากยื่นหลังจากนั้นก็จะถือว่าหมดสิทธิ์ อย่างที่2ก็คือว่าจะต้องไม่ไปทำการใหม่หรือกระทำการใดๆที่เป็นการไปให้สัตยาบันต่อการที่ผิดระเบียบนั้น ตัวอย่างเช่น ฝ่ายตรงข้ามนำพยานเข้ามาสืบ โดยที่ไม่ได้ยื่นบัญชีพยานคุณก็ไม่โต้แย้งคัดค้านยอมรับให้เอามาสืบได้ถามค้านถามติงไปตามปกติโดยที่ไม่โต้แย้งอะไรเลย อันเนี้ยก็อาจจะถือว่าคุณเนี่ยยอมรับกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบนั้น เป็นการให้สัตยาบันที่ อาจจะเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบไม่ได้สำหรับเทคนิคในการทำคำร้องขอเพิกถอนกระบวนพิจารณาผิดระเบียบเนี่ยผมอยากให้ไปดูคลิปเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องการทำคำร้องคำขอคำแถลงก่อนว่าหลักเบื้องต้นเป็นยังไงแล้วก็มาดูว่าการทำคำร้องขอเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบเนี่ยมีเทคนิคเฉพาะของมันยังไงข้อแรกนะครับเทคนิคก็คือว่าจะต้องบรรยายให้ชัดเจนว่ากระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบที่คุณต้องการเพิกถอนเนี่ยคืออะไรบอกมาเลยว่าการที่ศาลสั่งรับคำคู่ความแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องการที่ศาลไม่ได้สั่งให้โจทก์ทำอะไรมันเป็นกระบวนการที่ผิดระเบียบตรงไหนผิดระเบียบข้อกฎหมายข้อไหนให้ระบุให้ชัดเจนข้อ2เนี่ยจะต้องบรรยายด้วยว่าเราทราบเรื่องเมื่อไหร่เพราะอย่างที่บอกแล้วมันต้องยื่นภายใน8วันคุณบรรยายเลยว่าคุณทราบเรื่องเมื่อไหร่แล้วทราบเพราะอะไรข้อที่3บอกแล้วว่าการเพิกถอนกระบวนพิจารณาผิดระเบียบเนี่ยจะต้องมีความเสียหายถึงจะเพิกถอนได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องบรรยายด้วยว่าไอ้ความเสียหายของคุณที่เกิดขึ้นจากกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบเนี่ยมันคืออะไรต้องระบุให้ชัดเจนข้อ4เนี่ยคุณจะต้องรีบยื่นเร็วที่สุดหลังจากทราบเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยเวลาเนิ่นนานไปคิดว่าอีก2วัน3วันค่อยไปยื่นก็ได้ความจริงแล้วพบปุ๊บต้องยื่นปั๊บเลยเดี๋ยวจะดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปเนี่ยจะหาว่าเราไปให้สัตยาบันวันนี้ผมเอาตัวอย่างคำร้องขอเพิกถอนกระบวนพิจารณาผิดระเบียบจากประสบการณ์จริงของผมเนี่ยมาขึ้นให้ดูสัก2เรื่องนะครับเพื่อนๆลองดูกันหากดูไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนสำหรับวันนี้ในเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบเนี่ยผมพยายามอธิบายแบบกระชับเข้าใจง่ายหากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยไปดูได้ในเว็บไซต์ของผมsrisunglawนะผมเขียนคำอธิบายแบบละเอียดพร้อมกับอธิบายคำพิพากษาศาลฎีกาต่างๆไว้เป็นคู่มือในการทำงานสำหรับวันนี้หากถูกใจเนี่ยผมรบกวนให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ